แก สิ่งนี้คือปลาฉลาม น้องคือปลาฉลามจริงๆนะ พ่อมันมีตาสองอันเหรอพ่อ
อันนี้ไม่ใช่ตา อันนี้คือตา
เมนูวันนี้ก็คือปลาฉลามผัดฉ่าค่ะทุกคน เดี๋ยวมารอดูกันตอนที่ทำเสร็จแล้ว เจนไม่ทำนะ เพราะว่าเจนรู้สึกเจนกลัว มันหนักเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหก็แอบกลัวนิดนึงนะ และนี่ก็คือปลาฉลามผัดฉ่า ปลามันดูเนื้อแน่นดีนะทุกคน อันนี้คือคั่วกลิ้งกระดูกปลาฉลาม เขาบอกว่ากระดูกมันอ่อน นี่จ้าแกงปลาปลาฉลาม เดี๋ยวจะลองชิมดู มาจ้ะ แต่หนังมันเหนียวอะรู้สึกว่ากินแบบพวกปลากระพงอะไรเงี้ยน่าจะดีกว่า เดี๋ยวลองกินคั่วกลิ้งกระดูกปลาฉลาม กินคั่วกลิ้งหมูสับดีแล้วค่ะ เมนูถัดไปขอไม่กินแล้ว แต่วันนี้มีเรื่องที่น่าตื่นเต้นก็คือไข่พะโล้พี่เอสุภาชัยนะคะ ร้อน
เธอละเมาไม้ได้ทีได้ทีอาจได้ที